สั่งกระท่อมไว้เพื่อแบบบ่ให้ฝน เฮ็ดหม้อแล้วก็เฮ็ดสิ โอ้ย มาเป็นแม่บ้าน ฮัลโหล สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHAZAMI คือมื้อนี้เนาะทุกคนเฮามานอนป่าเนาะทุกคนคือแบบมาอาศัยอยู่ในป่าประมาณสามมื้อสามคืนนี่แหละทุกคนมากับไอ้คำศรีเนาะคือช่อง AKHANOI นั่นแหละ แล้วก็มีทีมงานของทีมงานของเฮาประมาณหกคนนับกับอันนี้เนาะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือ สร้างกำกระท่อมเรียบร้อยหมดแล้วเราออกเดินทางมาก็ประมาณเก้าโมงตอนเช้าเนาะทุกคนเก้าโมงตอนเช้าแล้วก็เฮามาย่างขี่รถจักรมาฮอดขี่รถจักรมาประมาณชั่วโมงเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ย่างมาฮอดอยู่บ่อนนี้ย่างประมาณสองชั่วโมงเนาะทุกคนสองชั่วโมงแล้วจึงมาฮอดบ่อนนี้แล้วก็เราจะสร้างกระท่อมอิหยังอยู่นี่เนาะทุกคนนี่คือเมื่อกี้สร้างไว้แล้วเราได้ไถไว้อยู่ช่อง AKHANOI เนาะตอนนี้คือเราสิอันหาเมนูทำอาหารเพื่อสิท่าจูอันทีมงานของเราเนาะเพราะว่าทีมงานของเราเขาจะออกไปหากินเนาะทุกคนตอนนี้คืออยู่กับตากล้องน้อยของ AKHANOI เนาะเอาตอนนี้คือเราสินึ่งข้าวแล้วก็สิเฮ็ดอาหาร หรือว่าสิเก็บผักมีหยังต่างๆรอท่าเขาเจ้าเนาะเผื่อว่าถ้าบ่ได้หยังก็กินผักก็ได้เนาะ <laughs> แล้วก็ถ้าได้นกได้ปลาแม่หยังก็เราก็สิเฮ็ดเมนูให้ทุกคนได้ชมกันเนาะนี่อยู่อยู่ป่าทุกคนอยู่ป่า นี่กระท่อมของเราก็สิประมาณนี้ อันนี้คือหม้อของชาวบ้านเราบ่ได้เอามาแต่ว่า อันนี้แบบเอ่อเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวแถวนี้นะแล้วก็คือสิแม่นเขาเจ้าเอามาแต่โดนพู้นแหละแล้วก็เราเอามานึ่งข้าวแม่นหยังเนาะทุกคน แล้วก็เครื่องของก็จะประมาณนี้เฮ้ยเนี่ยนี่คือดังไฟไว้เนาะทุกคน คือกระท่อมของเราก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนนี่อยู่ใน แต่ว่าเราก็เอากางเต็นท์มาเนาะทุกคนสิกางเต็นท์นอนอยู่นี่เนาะแต่ว่าเขาสั่งกระท่อมไว้เพื่อแบบบ่ให้ฝนตกมาหั้นนะเพราะว่าช่วงนี้คือหน้าฝนแล้วก็ฝนตกตลอดทางเลยมื้อนี้เนาะแต่ก็เราแบบตั้งใจมาเพื่อแบบเพื่อเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าเราก็มักเดินป่าอยู่แล้วหั้นนะก็มาอยู่แบบนี้จักสองสามมื้อเพราะว่ามักความแบบความสงบเนาะทุกคนสงบสงบ ตอนคืนนะแฮ่งสงบดีเนาะทุกคนเอ้มักบรรยากาศแบบนี้เราก็เลยตั้งใจมานอน มานอนป่าเนาะทุกคน โอ้ย ตอนนี้คือควัน <laughs> ดังไฟไหม้แล้วก็ควันเบิ่งแม่ตาไหลมาเลย หน้าสดๆเนาะทุกคนเบิ่งคิ้วก็เห็นหมดเลย นะสดๆเดี๋ยวเราสิไปอาบน้ำอยู่พู้นอยู่แม่น้ำเนาะทุกคนมันมีสองแม่น้ำเนาะคืออันนึงคือน้ำห้วยเราจะตักน้ำเพื่อสิแกงสิเฮ็ดเมนูแม่หยังแล้วก็สินึ่งข้าวอยู่อยู่น้ำห้วยหั่นแล้วก็เราสิอาบอยู่น้ำแม่น้ำอยู่นี่เนาะนี่ สิประมาณนี้ตอนนี้คือตากล้องน้อยไป ไปเก็บใบตองอีกเพราะว่าย่านมันสิ อันนั้นนะฝนสิตกอีกแล้วก็สิหล่นอยู่บ่ได้ตอนนี้คือกำลังสิตกแล้ว แล้วก็เราก็สิท่า อันนึ่งข้าวท่าเนาะ ตอนนี้คือเราสินึ่งข้าวก่อน นี่คือข้าวสารที่เราเตรียมมาเนาะทุกคนประมาณสามโลนี่แหละ นี่ข้าวสารตอนไหนเตรียมมาแบบนี้ถ้าคิดว่าสิมานอนป่าเนาะ บ่ซั่นบ่ได้กินข้าว <laughs> แล้วก็นี่คือหม้อของเรานี่ล้างหมดแล้วทุกคนมันเก่าแล้วก็เป็นจังนี้ <laughs> สะอาดแล้วเด้อตอนนี้คือเราสิถอกข้าวสารนี่ เพื่อสิไปนึ่งข้าวท่าเขาเจ้าเนาะ คิดว่าสินึ่งข้าวใส่บั้งไม้ไผ่อันนี้แต่ว่าเขาเจ้าว่า นั่นแบบว่าสิได้นึ่งหลายๆบั้งก็เลยยากแล้วก็สินึ่งใส่นี่เลย ตอนนี้เราสินึ่งข้าวก่อนทุกคนเอ้ทุกคนตอนนี้คือเรานึ่งข้าวแล้วนึ่งข้าวท่าเขาเจ้าเนาะนี่ เห็นบ่ ถ้ามาป่าแบบนี้เนาะบ่ใส่บ่นึ่งใส่หม้อก็ได้เนาะทุกคน แต่ว่า พอดีบังเอิญเนาะเจออัน หม้อแบบนี้แล้วก็เออก็ง่ายกว่าก็เลยเอานี่นึ่งเลย เอ้ทุกคนตอนนี้คือสิสุกแล้วเราคนมันหน่อยนึงยันเพื่อมันสิติดหม้อ นี่ ประมาณนี้ คือข้าวต้มอะไรทุกคน หม้อทางในสะอาดอยู่เด้อ แบบนี้แหละชีวิตบ้านๆ บ่รู้ว่าสินึ่งข้าวสุกให้เขาได้กินบ่นะ <laughs> คนๆแล้วก็ ให้ไฟมันอ่อนๆแล้วก็ปะไว้แบบนี้แหละทุกคนเดี๋ยวมันก็สิสุกเนาะ ตอนนี้คือเราสิตั้งหม้อเพื่อสิแกงผักแมงเนาะทุกคนแล้วก็มีเห็ดมีผักแมงเนาะ ตอนนี้คือตั้งหม้อไว้แล้วก็ไปซอก ตั้งหม้อไว้แบบนี้ แล้วเอาน้ำใส่ อันนี้คือน้ำที่ไปตักอยู่น้ำห้วยเด้อบ่แม่นน้ำนี้ โอ้ย
AKHAZAMI.
<laughs> แกงหน่อยๆเอา คือว่าแกงอะไรอ่ะ ไงก็แซ่บ เอาเลย เกลือใส่นัว ใส่มะเขือเนาะทุกคนนี่ สิแกงเห็ดแกง อันเมียก็ ผักชะอมเมียงอะแถวนี้มีเดี๋ยวไปหาให้เบิ่งเนาะทุกคน เอาเผ็ดๆเลย ตั้งหม้อไว้แล้วก็ไปหา ตอนนี้คือแป้งนัว ใส่หน่อยนึง เออนี่คือเกลือที่เราเตรียมมาแต่เฮือนเนาะทุกคน ไป ไปหาผักหาเหยื่อหาเห็ด ตอนนี้คือเราสิคำนำตัวนี้ไปก่อนเนาะเพื่อที่จะไปเอาชะอมหรือว่าผักละของเรานั่นเองนะทุกคนคือไทบ้านเขาเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวแถวนี้นะก็เลยปลูกไว้อยู่แถวนี้แล้วก็เขาสิไปเอากันเนาะ คือคันเฮามาเช้ากว่านี้เนาะคือประมาณเดือนเจ็ดนี่มีเห็ดหลายหลายทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ว่าเบิ่งไหมเห็ดหมอดเห็ดอัน เห็ดเขาไม่ยังบ้าหลายๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือบูดหมดแล้วเบิ่งไหม บ่มีนี่ บูดหมดแล้ว แต่ว่าเฮาที่เลือกตัวที่ยังบ่บูดเราก็ไปแกงใส่นี่นี่นี่เห็ดอันนี้เอาไปแกงใส่ก่อน เห็ดหูหนู กินได้เด้อของธรรมศาสตร์นี่ นี่นี่ โอ้ เขาสิหาเห็ดแบบนี้แล้วก็ไปแกงใส่กับพะละของเฮาเนาะคน หมดแล้ว นี่ คือนี่ภาระของเฮาก็คือนี่เนาะทุกคน เมื่อกี้มาตัดอันใบกล้วย เพื่อที่จะเฮ็ดกระท่อมเนาะแล้วก็เห็นตัวนี้ แล้วก็เฮาก็เลยมาเก็บเนาะทุกคน นี่ อันนี้ สิไปแกงใส่เห็ดกิน เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาแม่หยังมา มีแต่เกลือแป้งนัวแล้วก็มะเผ็ด สิบ่เก็บหลายเนาะเก็บแต่ซ้ำนี้เพื่อให้มันหอม ไป เดี๋ยวโต ตัวงัวสิกินหมด <laughs> ตัวงัวสิกินเครื่องหมด อืม นี่อาหารของป่าของเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศ ดีดี มีหมอกเนาะคน นี่ทุกคน อันนี้คือเห็ด เห็ดมีอย่างของบู้ซื้อแต่ว่ามันกินได้เด้อ เบิ่งแม่หาเฮามาเศร้ากว่านี้มันจะกินได้ แต่ว่าตอนนี้คือบูดเน่าหมดแล้วทุกคน แต่ว่าสิเบิ่งดีๆก่อนว่ากินได้บ่โอ้ โอ้เป็นกินแล้ว ปักหลายๆ ในอยู่แถวนั้น เพราะเพราะว่าอยู่เขตนี้มันจะมี ต้นไม้เปื่อยหมดนะก็เลยมีออกออกเห็ดหลายหลาย เมื่อกี้อยู่แคมทางก็เห็นปักหลาย โอ้บ่ได้ กินไม่ได้สักอันเลย อันนี้กินได้อยู่ อันนี้กินได้อยู่ ยังบ่เปื่อยเถอะกำลังสิเปื่อยแต่ว่าสิกิน อืม เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย นี่คือสิกินได้อยู่มันแข็งอยู่นะคนไหนเฮ็ด ภาษาค่ะเอิ้นว่าห้องป่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดแม่นหยัง ฮู้แต่ว่าเห็ดมันเป็นสีขาวเนาะแต่ว่ากินได้กำลังสิบูดแล้วบ่ เอาไปล้างก่อนแล้วก็สิไป แกงกิน
เออ
ตอนนี้คือเฮาสิล้างเห็ดตัวนี้ก่อนเนาะคืออันนี้คือเห็ดหูหนูเด้อล้างอยู่นี่แหละน้ำธรรมชาติ แล้วก็นี่คือเห็ดหมอดเด้อทุกคนนี่เห็ดหมอดได้หน่อยนึงเนาะเพราะว่ายังบ่เปื่อยหมดหั้นนะเมื่อกี้อันตะก้อน้อยไปเก็บ ใบเมียก็ ใบต้นกล้วยเนาะแล้วก็เห็นตัวนี้แล้วก็เก็บมาตอนนี้คือเฮาสิล้างตัวนี้แล้วก็สิแกง ใส่ ผักผักหลักของเฮานะทุกคน ตอนนี้คือเฮาล้างก่อน บ่ล้างหลาย เพราะว่ามันอยู่อันนั้นนะ อยู่ต้นไม้ บ่ได้อยู่ที่ดิน อืม คือมาป่านี่ของกินเนาะบ่อึดเนาะทุกคนมีแบบว่ามีแนวกินหลายนะมีผักกูดผักมีหยังหลายหลายทุกคนบ่ต้องย้านว่าบ่ได้กินข้าวเนาะอยู่ป่านี่ต้องได้กินแน่นอน มีแต่ว่าผู้ใดเลือกอาหารก็ บ่ได้กิน อันนี้คือเรา บ่ได้เลือกอาหาร เราก็กิน อันใดกินได้ก็หากินเนาะทุกคน ธรรมชาติบ่มีสารพิษใดๆเนาะ มีแต่ปลอด ปลอดสารพิษหมดทุกคน ปลอด มียุง นี่ทุกคนตอนนี้คือเขาล้างสำเร็จแล้วมันจะมีเห็ดมอแล้วก็เห็ดสีขาวนี่เขาจะเอิ้นแม่นหยังก็บ่รู้ แล้วก็มีเห็ดหูหนูเด้อทุกคนแล้วก็มีผักชะอมเขาแกงใส่แล้วก็กินเนาะทุกคน นี่ ทุกคนหลังจากเราไปเก็บผักอันนี้มาเนาะนี่ฟดเดือดแห้งแล้วทุกคนตอนนี้คือเขาก็สิลงใส่ เพื่อที่จะแกงกินเนาะทุกคนนี่ แบบนี้แหละชีวิตบ้านๆมาใส่ชีวิตแบบคนป่าจักสองสามมื้อเนาะคน โอ้ย ตัวมีมือถือ มีบวงมีมือถือเด้อ คนคนคน ตอนนี้คือสุกแล้วทุกคนแล้วก็เราก็สิปรุงลงเนาะเพื่อสิกินข้าว เพราะว่าเราบ่ได้ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าเทื่อ เอ๊ะ ประมาณนี้เบิ่งเบิ่ง จะแซ่บ กินอยู่อยู่ป่าแบบนี้นะกินแบบนี้เลยทุกคน อืมปะไว้ก่อนแล้วก็เฮาสิไปอาบน้ำก่อนทุกคน ตอนนี้คือไปอาบน้ำแล้วก็สิกินข้าวกัน คนตอนนี้คือเฮาสิอาบน้ำกันเนาะนี่เฮาจะเอายาสระกับสบู่มานำเกียมแปลว่าเกียมมาเรียบร้อยแล้วหั่นนะเพื่อที่จะมานอนแบบนี้เนาะ นี่ตอนนี้คือเฮาสิอาบน้ำกันทุกคน นุ่งสิ้นนุ่งสิ้นแต้ม <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเฮาสิอาบน้ำกันนี่แม่น้ำไกลๆนี่ สิอาบอยู่นี่กันเนาะ บรรยากาศดีดีทุกคนสงบดีสุด ได้ยินแต่เสียงแมงไม้เสียงนกเสียงหนูมีอย่างเนาะทุกคนตอนนี้คือมิดจิลี แบบนี้แหละเฮามัก ตอนนี้คือเฮาสิอาบน้ำก่อน ตอนนี้คือเราอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราสิมากินข้าวกับอันนี้เนาะทุกคนนี่แกงเมื่อกี้ นี่แต่แซ่บ กับข้าวหนึ่งเมื่อกี้เบิ่งไหม <laughs> ใหม่หน่อยนึง <laughs> แล้วก็คิวหน่อยนึงทุกคนความไฟมันแห้ง เขาสิกินตัวนี้แล้วก็อันนี้คือป้าไว้ให้อัน ในพันเขาเจ้ากิน <laughs> แล้วก็ตอนนี้คือเราสิกินข้าวกัน โอเค ตอนนี้คือเราสิกินข้าวกันเนาะทุกคน อย่างงเด้ออันนี้คือซาผมแล้วก็แบบอบไว้นะ มันสิเปียก มาเด้อกินข้าวเด้อทุกคน อืม ควันไฟ <laughs> ตอนนี้คือกินข้าวถ่า AKHANOI เขากลับมาแล้วทุกคน ตอนนี้คือใกล้ๆสิมืดแล้วหกโมงไปแล้วทุกคนเจ็ดโมงยัง เขาสิกินข้าวรอถ่าเขาเจ้าเนาะ นะ